ตลาดกำลังร้อนแรง ทองคำจะรุ่งหรือจะร่วงกล่าวสวัสดีนักลงทุนและสมาชิกชาว Uhas ทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้มาพบกับผมภูมิภูมิธรรมนะครับ กับรายการวางแผนเทรดทองคำนั่นเองครับ และวันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของรายการ รบกวนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน Uhas ทุกๆท่านด้วยนะครับผม สำหรับทิศทางทองคำในเช้าวันจันทร์แบบนี้นะครับผม เพื่อนๆท่านใดที่ผ่านเข้ามาดูคลิปตอนนี้อยากจะให้จำตัวเลขกันแม่นๆสักนิดนึงนะครับผม ณ เวลานี้ตอนที่อัดอยู่เป็นเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับ วันนี้ทองคำมีการเปิดราคามาที่บริเวณ สามพันสามร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการกระโดดแก็บเนี่ยขึ้นไปที่ราคาประมาณ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ก่อนที่จะ rebound ต่อเนื่องทำราคาสูงสุดไว้ที่ประมาณ สามพันสามร้อยเก้าสิบแปด นะครับผม วิ่งราวๆ สามสิบ เหรียญได้ภายในระยะเวลาที่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยหลังจากที่ตลาดเปิดนะครับผม เท้าความกันสักเล็กน้อยหน่อย หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารกลางของสหรัฐอย่างทางของเฟดเองเนี่ยได้มีการประกาศคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้นะครับผมที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ไม่ได้ตอบรับคำเรียกร้องของคุณโดนัลด์ทรัมป์เรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยแต่อย่างใดนะครับ ก็เลยยังคงคอนเซปต์ของประธานเฟดอย่างคุณเจอโรมพาวเวลที่ว่า wait and see รอดูตลาดภาพรวมก่อนค่อยเป็นค่อยไป แต่นอกเหนือจากเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ยังมีเหตุการณ์ความไม่สงบระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลแทรกเข้ามาทำให้ราคาของทองคำเนี่ยเกิดการผันผวนอย่างมาก บางก็มองว่าจะขึ้นไป test ตัวของ all time high บางก็ว่าเป็นเพียงการ panic เรื่องของสงครามบ้าง ก็เลยทำให้กราฟเนี่ยหลังจากที่เขาพุ่งไปทำราคาสูงสุดที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อต้นวันจันทร์ที่ผ่านมา ก่อนที่จะปรับตัวลงมาอย่างรวดเร็ว และเกิดความวิตกกังวลทำให้เกิดการ sideway วิ่งในกรอบที่ราคาประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบ ถึง สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งถ้าหากว่ายังจำกันได้นะครับผม คำถามคือแล้ววันนี้เราจะทำยังไงกันได้บ้างวันนี้อยากให้มองแบบนี้ก่อนนะครับผม จากอัปเดตล่าสุดเนี่ยทางของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนร่วมระหว่างสงครามระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และถึงแม้ว่าทางของคุณโดนัลด์ทรัมป์จะมีการออกมาประกาศแล้วว่าได้มีการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของทางอิหร่านถึงสามแห่งแล้วก็ตาม แต่จากอัปเดตล่าสุดเพิ่มเติมเนี่ยสื่อของอิหร่านน่ะให้ประกาศออกมาว่ารัฐสภาของอิหร่านสนับสนุนแนวคิดในการปิดช่องแคบฮอร์มุซ แต่การตัดสินใจขั้นสุดท้ายเนี่ยก็ยังคงต้องรอคอยตัวของสภาความมั่นคงแห่งชาติอยู่ดีว่าเขาจะตัดสินใจกันยังไงต่อไป ซึ่งถ้าหากว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันจะส่งผลรุนแรงต่อตัวของเศรษฐกิจโลกได้เลยนะครับผม เพราะว่ากว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันทั่วโลกเนี่ยต้องขนส่งผ่านช่องแคบนี้ ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอย่างคุณมาโก รูบิโอเรียกร้องให้ทางของฝั่งของจีน ช่วยกดดันอิหร่านไม่ให้ปิดช่องแคบฮอร์มุซซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่าความโกลาหลระหว่างสองประเทศเนี่ยยังคงมีอยู่เราอาจจะต้องรอดูท่าทีของอิหร่านว่าจะมีการตอบโต้อะไรต่อบ้างไหมหรือจะยอมยุติสงครามแต่โดยดีและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญในสัปดาห์นี้นะครับผมข่าวตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเริ่มต้นกันที่ตัวของวันจันทร์ก่อนเราก็จะได้เจอกับตัวของข่าว Manufacturing พี เอ็ม ไอ และตัวของ Service พี เอ็ม ไอ ซึ่งทั้งสองตัวจะกล่าวในเรื่องของผู้ผลิตและผู้บริโภคโดยถ้าหากว่าดูเฉพาะตัวของ forecast ในตัวของการคาดการณ์เนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าข่าวทั้งสองตัวเนี่ยส่งผลลบกับทางของสกุลเงินดอลลาร์นะครับผมซึ่งในกรณีที่วันจันทร์เนี่ยทองคำไม่ได้หลุดต่ำกว่าตัวของราคาประมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบ ลงไปได้เนี่ยข่าวทั้งสองตัวเนี่ยอาจจะหนุนตัวของราคาทองคำให้สามารถกลับไปยืนเหนือตัวของราคา สามพันสี่ร้อย เหรียญก็เป็นได้นะครับผมในขณะที่ทางของวันอังคารและทางของวันพุธเนี่ยเราจะต้องมารอฟังตัวของ Fed Chair Powell Testify หรือคือคำแถลงการจากประธานธนาคารกลางว่าเขามีมุมมองต่อเศรษฐกิจยังไงบ้างโดยอาจจะพูดถึงเกี่ยวกับนโยบายการเงินรอบครึ่งปีด้วยว่าเขามีมุมมองอะไรยังไงเพราะว่าทางของคำพูดของเขาเนี่ยสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของสกุลเงินดอลลาร์และราคาของทองคำเพราะงั้นเราอาจจะต้องไปรอดูว่าทางของคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยเขาจะมีแง้มคำใบ้อะไรออกมาบ้างไหมเกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่เรารอคอยกันอยู่ก่อนที่เราจะไปต่อเนื่องกันในวันของวันพฤหัสกับศุกร์ซึ่งเป็นตัวสำคัญเหมือนกันก็คือตัวของ Final จี ดี พี และตัวของ Core พี ซี อี นะครับผมซึ่งทั้งสองตัวเนี้ยต่างก็เป็นเรื่องตัวการของการเติบโตภาคเศรษฐกิจแล้วก็ตัวเครื่องมือชี้วัดเงินเฟ้อของทางของธนาคารกลางที่เรารู้จักกันดีเนาะก็เลยทำให้เราเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าสัปดาห์เนี้ยมันจะมีปัจจัยหนุนทองคำจากเรื่องของสงครามแต่นักลงทุนก็ยังคงกังวลเรื่องตัวของตัวเลขเศรษฐกิจอยู่เหมือนกันจับตาดูว่าราคาจะสามารถยืนเหนือกรอบ สามพันสามร้อยแปดสิบ ขึ้นไปในวันนี้ได้ไหมถ้าหากเขาผ่านไปได้อะเขาอาจจะสามารถกลับขึ้นไป test ตัวของราคาประมาณ สามพันสี่ร้อยสิบ ถึง สามพันสี่ร้อยสิบห้า ได้ทีนี้ก็ต้องรอดูว่าเขาจะสามารถยืนเหนือกว่า สามพันสามร้อยแปดสิบ และ สามพันสี่ร้อย ได้จริงๆหรือเปล่าหรือจะเป็นเพียงแค่การ panic buy กันเพราะงั้นระวังอย่าเผลอ follow buy กันนะครับผมสังเกตจากตัวของการเคลื่อนที่เมื่อเช้าของเขาเนี่ยที่เขามีการวิ่งขึ้นไปแล้วก็วิ่งรูดลงมาเลยอ่ะสังเกตได้เลยว่าแรงเทขายก็ยังคงมีอยู่เพราะในอีกมุมหนึ่งแล้วเนี่ยในกรณีที่เขาอ่ะวิ่งไม่สามารถวิ่งผ่านตัวของราคา สามพันสามร้อยแปดสิบ ถึง สามพันสี่ร้อย ไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่เขาจะวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ไม่ไปไหนทั้งวันรอคอยตัวเลขเศรษฐกิจแทนอยู่ในกรอบของ สามสิบ เหรียญที่ราคาเดิมของเราเลยก็คือ สามพันสามร้อยสี่สิบ ประมาณนี้ไปจนถึงราคาประมาณ สามพันสามร้อยแปดสิบ ก็ได้เช่นกันเพราะงั้นสำหรับวันนี้ผมอยากที่จะให้เทรดเน้นควบคุมความเสี่ยงเป็นหลักนะครับผมในวันจันทร์ที่เปิดตลาดต้นสัปดาห์แบบนี้เรียกได้ว่าสัปดาห์นี้นอกจากเรื่องของข่าวสงครามที่เราต้องระมัดระวังและติดตามความคืบหน้ากันอย่างใกล้ชิดก็ต้องรอคอยและจับตาดูตัวเลขของเศรษฐกิจที่กำลังจะมาถึง ในช่วงของวันนี้ในช่วงของ session อเมริกาด้วยนะครับผม ข่าวจุกๆทั้งสัปดาห์ไปเลยนะครับผม แต่ก็สามารถติดตามกันได้ในตัวของเทรดสดชนข่าวของเรานะครับผมทุกช่วงเย็น และนี่คือแผนเทรดสำหรับวันจันทร์วันแรกของสัปดาห์นี้นะครับผม เน้นย้ำนักลงทุนต้องมี ที พี และ Stop Loss ชัดเจนนะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดเนี่ยมีคอมเมนต์เพิ่มเติม สามารถร่วมพูดคุยกันภายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม และสำหรับวันนี้ผมภูมิภูมิธรรมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผม สวัสดีครับ
uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด